สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์อ่อนสวง หรือเรียกสั้นๆว่าโบนะคะ และเด็กหญิง
ณัฐการสีแดงเกตค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่ามุกค่ะ
พวกเราทั้งสองคนวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศงานวันเลือกตั้งสภานักเรียนณโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์ค่ะ
วัดบุญยประดิษฐ์ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ประเทศไทยอยู่ในมือเรานั้นเข้าคูหากากบาทยืดอกพกบัตร ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย
การเมืองไม่ใช่เรื่องของใครเป็นเรื่องของคนไทย ทุกทุกคน หน้าที่ของประชาชนไม่ใช่แค่พร่ำบ่นว่ารัฐบาลไม่โดนใจ
เลือกตั้งก็ต้องตั้งใจเลือกอย่าไว้ใจแค่เปลือกมองให้ถึงเนื้อใน ชีวิตเรา
ขณะนี้พี่ๆน้องๆชาววัดบุญยประดิษฐ์ก็ได้ทยอยกันมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสภานักเรียนกันนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็มีผู้สมัครด้วยกันทั้งสี่หมายเลขนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนที่มาใช้สิทธิ์ได้ทำตามหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการและคุณครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งกันคราวนี้เลยค่ะ
ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้าง
ผอรู้สึกยังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้คะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะทำให้นักเรียนที่ได้รับเลือกนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับระบบประชาธิปไตยก็จะเป็นเยาวชนที่สำคัญของประเทศชาติในอนาคตถ้าเรานำเอาการเลือกตั้งที่จำลองในส่วนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาอยู่ในโรงเรียนของเรานะคะก็จะทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัยมีวิถีประชาธิปไตยนะแล้วก็จะเป็นเยาวชนอันเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยต่อไปในอนาคต
ค่ะ แล้วผอคิดว่ามันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
ก็เอาไปใช้ในส่วนของ การรู้จักมีสามัคคีธรรมคารวะธรรม รู้จักเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็รับฟังเสียงข้างมากเราก็จะเกิดความสามัคคีปรองดองไม่ทะเลาะวิวาทแตกแยกกันก็จะมีประโยชน์
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ครูได้เป็นประธานโครงการสภานักเรียนค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการสำหรับเด็กนะคะสำหรับนักเรียนทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายก็แล้วแต่นะคะเราก็ทำให้สำหรับเด็กให้เด็กเนี่ยได้รู้ว่าวิธีการเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะคะเป็นยังไงประชาธิปไตยเป็นยังไงการมีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นยังไงครูก็จะทำให้นักเรียนทุกคนได้รู้วิธีการในในสิ่งเหล่านี้ ให้นักเรียนได้รู้คนในโรงเรียน
สิทธิ์ของเราเราไม่ขาย
เป็นไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งสภานักเรียนนะคะของโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์นะคะเป็นการคล้ายๆกับว่าฝึกให้นักเรียนนะคะมีพื้นฐานในการเลือกตั้งนะคะในระบอบประชาธิปไตยนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยดังนั้นเนี่ยเมื่อเด็กนักเรียนทุกคนนะคะได้มีประสบการณ์และมีพื้นฐานในการเลือกตั้งเนี่ยก็จะทำให้ต่อไปในอนาคตนะคะก็จะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้รู้ถึงวิธีการเลือกตั้งที่ถูกต้องค่ะ
แล้วมันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
ได้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อทุกคนรู้ถึงวิธีหรือขั้นตอนการเลือกตั้งนะคะในอนาคตเนี่ยนักเรียนจะมีส่วนต้นหรืออาจจะไป ในอนาคตเนี่ยทุกคนต้องมีหน้าที่เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสวสสสสหรือสวนะคะก็จะได้มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง
ประชาได้เวลาได้โอกาส
ครูคิดว่าการเลือกตั้งเป็นการที่ให้เด็กรู้จักประชาธิปไตยขั้นต้นโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะเป็นปหนึ่งเป็นต้น
ว่าสามารถทำให้
ก็ถ้านักเรียนรู้จักประชาธิปไตยแล้วก็รู้ว่า แต่ละแต่ละกลุ่มที่มาสมัครเนี่ยได้บอกออกมาแล้วว่าจะช่วยโรงเรียนอย่างไรบ้างพอนักเรียนได้ฟังแล้วถ้าเกิดการเลือกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะนำไปปฏิบัติตาม
ไว้ในจะนำเราไปทบทวนให้ดี เสียงของเราสิทธิ์ของเราเราไม่ขายอย่าเห็นแก่ได้กับเศษเงินแค่นี้ เมืองไทยไม่เคยสิ้นคนดีใช้หนึ่งเสียงที่มีเลือกคนดีเข้าสภา เสียงเราดังเท่าฟ้า
ค่ะ หลังจากการเลือกตั้ง เสร็จสิ้นแล้วก็มาชมบรรยากาศของการนับคะแนนกันนะคะ
ได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย
ค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ปรากฏว่าผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเป็นผู้ชนะนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นประธานนักเรียนและทำหน้าที่บริหาร สภานักเรียนต่อไป
ประเทศไทยอยู่ในมือเรานั้นว่ายืดอกพกบัตร ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย ประเทศไทยอยู่ในมือเรานั้นเข้าคูหากากบาทยืดอกพกบัตร ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย
การเมืองไม่ใช่เรื่องของใครเป็นเรื่องของ ไทย ทุกทุกคน หน้าที่ของประชาชนไม่ใช่แค่พร่ำบ่นว่ารัฐบาลไม่โดนใจ เลือกตั้งก็ต้องตั้งใจเลือกอย่าไว้ใจแค่เปลือกมองให้ถึง
ผลก็ออกมาแล้วนะคะ ได้แก่เบอร์หนึ่งค่ะสภานักเรียนประจำโรงเรียนวัดบุญญประดิษฐ์ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะ พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เมืองไทยไม่เคยสิ้นคนดีใช้หนึ่งเสียงที่มีเลือกคนดีเข้าสภา เสียงเราดังเท่าฟ้า เท่าอนาคตไทย ประเทศไทยอยู่ในมือเรานั้นยืดอกพกบัตร ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย จำเอาไว้แม่นว่าไปลงคะแนนเลือกตั้งดูคนดีหรือยังพรรคไหนเบอร์อะไรเข้าไปถึงคูหามีอยู่ห้าขั้นตอนหนึ่งเช็คชื่อก่อนสองยี่บัตรประชาชนสามเซ็นชื่อชัดชัดๆรับบัตรสองใบสี่ทำเครื่องหมายกากบาทห้าพับบัตรแล้วไปหย่อนใส่หีบไม่ต้องรีบพี่แค่นี้เองครับ ประเทศไทยอยู่ในมือเราได้ว่ายืดอกพกบัตร ปวงประชาได้เวลาได้โอกาสเข้าคูหากากบาทสร้างประชาธิปไตย